สวัสดีครับพี่น้องครับ ป๊าด ยายแดงคนขี้ร้ายเฮ็ดหยังกินน้อมื้อนี้ ลาวกำลังแกะกาบกุ้งอยู่ครับพี่น้องครับ
เฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาจ้า
ลาวมีขั้นตอนกรรมวิธีของลาวอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้ย เฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างยายแดงแหม
เฮ็ดบ่เป็นก็เฮ็ดตั๊ว บ่มีผู้เฮ็ดเนาะ
<laughs> ครีมก็บ่ทา ลิปสติกก็บ่ทา ลูกก็ขนมาให้อยู่ บ่มีการปรับปรุงเจ้าของเลยยายแดงนี่
แช่น้ำโซดาจ้า จักเขาเฮ็ดแนวใดล่ะ
เอาเลยครับ ตามความเข้าใจของเจ้านะ
<laughs>
ฉบับยายแดงครับพี่น้องครับ
ก็บ่เคยเฮ็ดเนาะพี่น้อง
จ้า จ้า
แช่น้ำโซดาไว้ซะก่อนจ้า ยายแดงจักสิเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ แช่น้ำโซดาล้างออก แช่น้ำโซดาล้างออกก่อนจักแป๊บหนึ่ง เห็นบ่
การเตรียมสัมภาระกับความพร้อมของการทำกุ้งแช่น้ำปลาของยายแดงพี่น้องครับ
เขาเฮ็ดแนวใดล่ะพี่น้อง เขาสิมีบักนาวเป็นแว่น แต่ว่าท่านประธานเพิ่นบ่ซื้อบักนาวมาให้ยายแดง
<laughs>
ก็คือเฮ็ดจั่งซี้โลดพี่น้อง
จ้า จ้า
ตามความคิดของยายแดงนี่ล่ะจ้า
จ้า จ้า โอเคครับ มีหยังแหน่ มีน้ำปลา ผงชูรส น้ำตาล
ยายแดงก็บ่ถนัดกับเมนูแนวนี้เนาะพี่น้อง
ตามเจตจำนง
อยากกินก็เลยเฮ็ดซื่อๆ นี่ ทำการเฮ็ดน้ำจิ้มกันนะ
จ้า โอ้ย พริกสด พริกสดหั่นบ่เฒ่า
พริกสดหั่น น้ำลายเหี่ย บักนาวก็ น้ำบักนาวก็มีนิดหน่อยแหละเด้พี่น้อง กระเทียมแล้วก็ชีหอมในกันนี่ ยายแดงใส่น้ำปลาลง อันนี้น้ำตาลค่ะ รส น้ำปลาก็เอาลงเลยเนาะจ้ะเนาะ
นี่เอา
น้ำปลาให้แน่ มันไม่นัว โอ้ ท่านประธานตาดีเลย โอเคแล้วเนาะ
จ้ะ
ซิมอีกก่อนเถอะ ส้ม เจ้าสิบ่เปรี้ยวบ่ ใส่สะระแหน่ลงไปหน่อยค่ะ เพื่อความหอม เจ้าเฮ็ดแนวนี้อยู่บ่ติล่ะ พุ้นแน่พี่น้อง ยายแดงคือเฮ็ดลายไปทั่วแท้ เอ้า เบิ่งหน้าตากุ้งแช่น้ำปลายายแดงพี่น้อง ทำบ่เป็นก็อยากเฮ็ด ย้อนคนอยาก
<laughs> ที่ออกแนวเขียวๆ นี่ปรุงแต่งแล้วว่าเท่านี้
ปรุงแต่งแล้ว แต่ว่าข่อยบ่แซ่บ
บ่ มาครับ โอ้ย ทำท่านมัก คันดิบน่ะมักโลด
มักก็กินเบิ่งก่อน กะหล่ำกรอบๆ
กรอบๆ เย็นๆ ครับพี่น้องครับ
เจ้าบ่เค็มหวา
พอดี มีแฮงครับพี่น้องครับ เปรี้ยวๆ แล้วก็ได้กลิ่นอาย กลิ่นอายของผักสดๆ พี่น้องครับ มีแฮง กินหยังเป็นตาแซ่บเบิดว่าติ พี่น้องครับ มาพี่น้องครับ
หาคิดอยากไปทั่วเด้ ท่านประธานก็ได้ ปานเมียเพิ่นเฮ็ดเป็นเด้พี่น้อง
นี่ คนๆ คนๆ ครับ น้ำปลา แล้วก็โมม เอาพี่น้องครับ สมควรแก่เวลาก็อำลาพาจาก ท่านประธานก็อายเป็นอยู่เด้
พอหอมปากหอมคอพี่น้องเอ้ย
จ้า จ้า จ้า
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม